เปิดคลิปจำลองเหตุการณ์เรือดำน้ำไททันของบริษัทโอเชียนเกตเอ็กซ์พิดิชั่นระเบิดใต้ทะเล พบเศษชิ้นส่วนอยู่ในบริเวณซากเรือไททานิกจากข่าวการหายสาบสูญไปของเรือดำน้ำไททันของบริษัทโอเชียนเกตเอ็กซ์พิดิชั่นที่หายสาบสูญไปพร้อมลูกเรือ 5 คนตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ระหว่างลงไปทัวร์ชมซากเรือไททานิกที่จมก้นมหาสมุทรแอตแลนติกมากว่า 110 ปีโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่ายานพาหนะควบคุมระยะไกล ROV พบเศษชิ้นส่วนเรือไททันบริเวณก้นทะเลใกล้ซากเรือไททานิกซึ่งผู้โดยสารพร้อมคนบังคับเรือรวม 5 ชีวิตได้แก่ 1. ฮามิช ฮาร์ดิง แฮมิช ฮาร์ดิง มหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ประธานบริษัทการบิน Action Aviation Action Aviation 2. ชาซาดา ดาวูด ชาซาดา ดาวูด นักธุรกิจชาวปากีสถาน 3. สุเลมาน ซูลแมน ลูกชายชาซาดา 4. ปอล องรีนาโชเล่ พอล องรีนาจอเล่ 5. สต็อกตันรัช สต็อกตันรัช ผู้ก่อตั้งและ CEO ของโอเชียนเกต เจ้าของเรือลำดังกล่าว ช่วงเช้ามืดวันศุกร์ วันที่ 23 มิถุนายน 2566 ตามเวลาไทยพลเรือตรีจอห์นมอร์เกอร์แห่งหน่วยยามฝั่งสหรัฐ แถลงการว่าชิ้นส่วนที่พบจำนวน 5 ชิ้นเป็นชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททัน คาดว่าเกิดจากการระเบิดและผู้อยู่บนเรือทั้ง 5 คนเสียชีวิตแล้ว โดยยังไม่สามารถระบุได้ว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นเมื่อใดหรือจากสาเหตุใด ซึ่งเจ้าหน้าที่จะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาต่อไปเพื่อความกระจ่าง แต่ไม่อาจยืนยันได้ว่าจะสามารถกู้ร่างของผู้เสียชีวิตได้หรือไม่ จากเหตุการณ์เรือดำน้ำไททันระเบิดใต้ทะเล โลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอจำลองเหตุการณ์ดังกล่าว โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้นำมาแชร์ต่อ พร้อมระบุว่าภาพจำลองการระเบิด แรงดันน้ำบีบอัดเรือทำให้ในเรือมีความร้อนราวๆผิวของดวงอาทิตย์ก่อนจะระเบิด แต่ทุกอย่างเกิดเร็วมาก 30 millisec